นี่หลังจากต้มสุกแล้วนะครับนี่อันนี้เฉียดไปชิ้นเล็กๆครับอันเนี้ย กินกันครับเอา สวัสดีครับวันนี้เปิดคลิปกับอกไก่10 โลนะครับนี่อกไก่10 โลวันนี้วันหยุดนะครับวันนี้วันหยุดเราก็จะต้มอกไก่เนี่ยครับ10 โลเนี่ยกับอาหารเม็ดนะครับ20 โล แต่เดี๋ยวก็ต้มแล้วถึง ไปคลุกร่วมกันถึงพาไปให้ หมาจรที่ว่าเราให้อยู่ประจำช่วงนี้คือนักท่องเที่ยวหรือว่าคนน้อยนะครับตามสถานที่ที่ว่าหมาจรอยู่แล้วก็คนปกติแล้วคนก็ได้ไปเที่ยวแล้วก็ได้ให้เขามั่งเลยแบบนี้แต่ตอนนี้คือไม่มีเลยนะครับ ผมก็ทำได้ประมาณนี้แหละก็คือทำเรื่อยๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปต้มอกไก่กัน นี่หลังจากต้มสุกแล้วนะครับนี่อันนี้คือต้มเวลาเราต้มน้ำเปล่าๆนะครับไม่ใส่เครื่องปรุงอะไรได้เลยนะครับสองหม้อครับผม นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไป ซับแล้วก็คลุกอาหารเม็ดกันครับ อันนี้เฉียดไปชิ้นเล็กๆครับอันเนี้ย เดี๋ยวก็เอาไปคลุกกับอาหารเม็ด หลังจากต้มเสร็จแล้วเนี่ย ซับเนี่ยแล้วนะ เดี๋ยวคลุกกัน เอาอาหารใส่มาเลย ใส่อาหารไปสัก เกือบ นี่ ไอ้ร้อยเราใจเอ้ย ของเองก็ยังไม่ไปกินนะ ฮะ เลือกคลุกเลย กินกันแล้วเอา โอเคเดี๋ยวเราคลุกกันแค่นี้ก่อนนะครับแล้วถึงเนียนเดี๋ยวเราไปพบกันที่ สถานที่ที่ว่าเราจะเอาอาหารไปให้น้องมากันนะครับ ไปกัน อันนี้ลูกค้าประจำครับ นะพ่อมจังแต่เขาไม่เคยให้จับเลยตัวนี้ อ๋อ เขาจะนี่ตลอดเลย อันนี้เราให้มาสักพักแล้วนะครับตอนนี้เรือไม่มากแล้ว คือ ที่อื่นคือไม่สะดวกในการถ่ายครับ
ตรงนี้มาเร็วมาเร็วมาเร็วมันได้ย่อยสลาย
เขาจะนอนอยู่แถวๆนี้ครับ เขาจะนอนอยู่แถวๆนี้ ตัวนี้ลูกค้าประจำ มาให้อยู่เป็นประจำเลย ไปก่อนนะ โอเคนะครับวันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะวันนี้จบคลิปเท่านี้ก่อนนะครับตะเวนให้มาล้อบ้างเลยแต่ว่าบางทีคือเราไม่สะดวกในการถ่ายคลิปนะครับเพราะว่าบางทีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างบางทีรถมั่ง
ไม่เอื้ออำนวย
คนมั่งเลยมั่งอะไรแบบนี้ครับก็คือว่ามันไม่เอื้ออำนวยบางทีบางจุดคือเขาติดป้ายว่าห้ามให้อ่านมาแต่ว่าเราอยากดื้อไง อย่าบอกใครอย่าบอก ก็เลยถ่ายไม่ได้นะครับโอเคเดี๋ยวนี้ถ่ายตัวนี้หมดแล้วอาหารหมดแล้ววันหลังเราค่อยมานี่กันแล้วว่าบางจุดที่ว่าเขาห้ามให้อาหารมากก็คือว่าเขาก็มีเหตุผลของเขานะครับนะคือเราไปว่าเขาไม่ได้นะครับบาง
แต่เราก็จะทำเราก็มีเหตุผลของเรา
แต่เราก็มีเหตุผลของเรา <laughs>
<laughs>
โอเคครับ